โรงเรียนสารสาสน์วิเทศสุวรรณภูมิ ก่อตั้งโดย นายพิบูล ยงกมล เมื่อปีการศึกษา 2551 จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการ เน้นภาษาอังกฤษเป็นหลัก ปรัชญาโรงเรียน คุณธรรม นำวิชาพัฒนาตน คติพจน์โรงเรียน ทำอะไรทำจริง วิสัยทัศน์ มุ่งพัฒนาผู้เรียน ให้ยึดมั่นในการปกครองตามระบอบประชาธิปไตย โดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข รักษาและธำรงไว้ซึ่งประเพณี วัฒนธรรมไทย โดยใช้การจัดการศึกษาเป็นแนวทางในการพัฒนา เน้นการศึกษา โดยยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง รู้จักแสวงหาความรู้ มีความสามารถในการคิด วิเคราะห์อย่างมีวิจารณญาณ ตามศักยภาพของตนเอง เป็นผู้มีวินัย รักสุขภาพ มีสุนทรียภาพด้านศิลปะ ดนตรี มีทักษะในการใช้ภาษาเพื่อสื่อสารสู่ระดับสากล เอกลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนสองภาษา ก้าวนำหน้าสู่สากล อัตลักษณ์ของโรงเรียน สื่อสารสองภาษา พัฒนาเยาวชน อาคารเรียนต่างๆในโรงเรียน อาคารเรียนหนึ่ง ก่อตั้งและเปิดใช้ในปีพุทธศักราช 2551 เป็นอาคารสำนักงาน และอาคารเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 อาคารเรียน 2 ก่อตั้งและเปิดใช้ปีพุทธศักราช 2553 เป็นอาคารเรียนระดับชั้นอนุบาล 1 และมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 อาคารเรียน 3 ก่อตั้งและเปิดใช้ในปีพุทธศักราช 2554 เป็นอาคารเรียนระดับชั้นอนุบาล 2 อาคารเรียน 4 ก่อตั้งและเปิดใช้ในปีพุทธศักราช 2555 เป็นอาคารเรียนระดับชั้นเตรียมอนุบาลและอนุบาล 3 อาคารเรียน 5 ก่อตั้งและเปิดใช้ในปีพุทธศักราช 2557 เป็นอาคารเรียนของแผนก IEP ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึง 3 และประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 4 อาคารเรียน 6 ก่อตั้งและเปิดใช้ในปีพุทธศักราช 2563 เป็นอาคารเรียนของแผนก IEP ระดับชั้นอนุบาล 1 และประถมศึกษาปีที่ 5 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 อาคารหอประชุมก่อตั้งและเปิดใช้ในปีพุทธศักราช 2557 เป็นอาคารจัดกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนและห้องปฏิบัติการดนตรี รางวัลที่ภาคภูมิใจของโรงเรียน ได้รับการรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพทางการศึกษาองค์การมหาชน ระดับดีมาก การแต่งกาย เครื่องแบบนักเรียน การแต่งกายชุดนักเรียนแผนก2ภาษา นักเรียนหญิง ระดับเตรียมอนุบาล ถึงประถมศึกษาปีที่ 3 ชุดกระโปรงเอี๊ยม ถักเปียผมสองข้าง รองเท้านักเรียน นักเรียนชายระดับเตรียมอนุบาล ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 เสื้อครึ่งท่อน กางเกงขาสั้นลายสก๊อต ผมรองทรงต่ำ ผมด้านบนยาวไม่เกิน 5 เซนติเมตร รองเท้านักเรียนสีดำล้วน การแต่งกายชุดนักเรียนแผนก2ภาษา นักเรียนหญิง ระดับประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 เสื้อสีขาวครึ่งท่อน กระโปรงลายสก๊อตหุ้มเข่า ถักเปียผมสองข้าง รองเท้านักเรียน นักเรียนชายระดับมัธยมศึกษาปีที่1ถึง3 เสื้อสีขาวครึ่งท่อน กางเกงขายาวสีเทา ผมรองทรงสูง ผมด้านบนยาวไม่เกิน 5 เซนติเมตร รองเท้านักเรียนสีดำไม่มีลวดลาย การแต่งกายชุดนักเรียนแผนก2ภาษา นักเรียนหญิงระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เสื้อสีขาวครึ่งท่อน ไถลายสก๊อต กระโปรงลายสก๊อตคลุมเข่า รวบผมผูกโบลายสก๊อต รองเท้านักเรียน นักเรียนชายระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เสื้อสีขาวครึ่งท่อน กางเกงขายาวสีเทา ผมรองทรงสูง ด้านบนยาวไม่เกิน 5 เซนติเมตร ใส่รองเท้านักเรียนสีดำ ไม่มีลวดลาย การแต่งกายชุดพละ นักเรียนชายและนักเรียนหญิง เสื้อเข้ากางเกง กางเกงขายาว รองเท้าผ้าใบสีขาว ไม่มีลวดลาย